กรอบเป็นงานตีกรอบ เป็นงานชั้นครูเลยนะคะ อันนี้ก็2 เดือนออกมาครั้งหนึ่งเหมือนกันค่ะ
อือหือ
อันนี้อาบน้ำยาแล้วนะคะ อาบน้ำยาทำผ้านิ่มนะคะแสกริมนะคะ ค่ะ หกตะกอทอยกดอกค่ะเขาจะมานูนแบบสวยมากนะคะ และมีความเป็นโบราณค่ะ มีความเป็นโบราณมากค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สายก็จะชวนเพื่อนๆมาดูผ้าไหมนะคะซึ่งมีจำนวนมากซึ่งเป็นตลาดของชุมชนที่เอามาขายกันนะคะตั้งแต่ราคาหลักพันถึงหลักหมื่นเลยนะคะไปดูนะคะว่า ผ้าไหมของที่นี่เป็นอย่างไรมีการขายอย่างไรเดี๋ยวสายก็จะได้อธิบายด้วยนะคะว่าใครที่ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องผ้าไหมเกี่ยวกับว่าผ้าไหมจุลผ้าไหมบ้านแตกต่างกันอย่างไรเดี๋ยวสายก็จะหาข้อมูลมาอธิบายให้เพื่อนๆได้เห็นเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่ามีผ้าไหมเยอะขนาดไหนนะคะสวยงามมาก เป็นตลาดเขียวที่ชุมชน ในจังหวัดสุรินทร์ได้มาค้าขายกันในช่วง วันเสาร์นะคะเพื่อนๆที่หน้าอำเภอหรือว่าหน้าศาลากลางนะคะตอนนี้ก็มาอยู่ที่นี่นะคะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันและสายก็จะได้อธิบายให้เพื่อนๆรู้นะคะว่า
ตลาดผ้าไหม
ผ้าไหมกับผ้าไหมจูนนั้นแตกต่างกันอย่างไรทั้งสองอย่างนั้นก็เป็นผ้าไหมทั้งคู่นะคะแต่ว่า
อันนี้สีอะไรสีธรรมชาติใช่ไหม
คนจะเรียกว่าผ้าไหมบ้านแล้วก็ผ้าไหมจุลสำหรับทรายเองก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะแต่ว่าก็ไปศึกษามาแล้วค่ะว่าผ้าไหมบ้านคืออะไรผ้าไหมจุลนั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราก็มา ดูกันดูผ้าไหมแล้วก็มาฟังทรายแล้วเราก็ศึกษาไปด้วยกันเลยนะคะไปดูผ้าไหมที่สวยงาม
ไม่มีชายคลุยเนาะ
มากๆเลยนะคะ สายก็จะเล่าถึงผ้าไหมบ้านนะคะผ้าไหมบ้านนั้นก็คือผ้าไหมที่เราเลี้ยงเองทอเองแล้วก็มีการเก็บใบหม่อนแล้วก็สาวไหมเอง จึงเรียกว่าผ้าไหมบ้านนะคะก็จะมีราคาที่ต้นทุนแพงมากเลยนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ไหม จุลเพื่อเป็นไหมตัวยืนนะคะส่วนตัวพุ่งนั้นก็จะใช้ไหมบ้านเมื่อผสมผสานกันก็จะสวยงามมีความหนาเกิดขึ้นเนื้อผ้าก็จะเนียนเรียบและก็สวยด้วยค่ะลักษณะของไหมบ้านนั้นมีเส้นที่ไม่เท่ากันและก็ไม่เรียบเวลาใส่นั้นก็จะโปร่งสบายยิ่งใส่นานยิ่งเนื้อหนานะคะยิ่งนุ่ม รีดก็ง่ายและก็ยับยากด้วย นะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะสาวเป็นหลักในการใช้มือ มีความยาวประมาณ300เมตรถึง350เมตรนะคะสีสันนั้น ก็จะมีความเงามากไวต่อแสงนะคะ ข้อด้อยของไหมบ้านนั้นก็มีการลงทุนที่สูงนะคะและก็มีรอยต่อ ที่เยอะมากค่ะ ไหมจุลนั้นหรือว่าไหมจากโรงงานก็จะเป็นพันธุ์ไทยลูกผสมนะคะ ก็มีความยาว 900 เมตรถึง 1,300 เมตร ซึ่งไม่มีรอยต่อเยอะเท่ากับไหมบ้าน และก็มีเส้นละเอียดที่เล็ก และก็สวยงามสม่ำเสมอนะคะ จุดเด่นก็มีสีและเส้นที่สม่ำเสมอเล็กและก็สวย เวลาเจอแสงก็จะสะท้อนแสงค่ะ เป็นเส้นไหมที่เล็กและก็สวยงามเช่นกัน แต่ก็จะบางนิดหนึ่งสำหรับในการทอส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้เป็น ตัวยืนนะคะ ก็เป็นไหมแท้เช่นกันค่ะ เพียงแต่ว่าเป็นไหมมาจากโรงงานนะคะ ทรายก็ได้รวบรวมข้อมูลเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้รับฟังนะคะว่ามีความแตกต่างอย่างไร เพราะทรายเองก็ไม่ใช่คนที่เก่งก็หาข้อมูลมาเช่นกัน หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราจะไปดูผ้าไหมที่มีราคาหลักพันถึงหลักหมื่นเลยนะคะเพื่อนๆ และเป็นไหมที่สวยงามมาก เป็นไหมแท้ทั้งหมดเลยบางชิ้นก็จะเป็นไหมบ้านทั้งหมดเช่นกันค่ะ อยู่ที่ว่าใครจะเลือกได้แบบไหนนะคะ แต่ทุกอย่างนั้นก็มีความสวยงามและก็ปราณีตสำหรับผ้าไหมสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าไหมที่ราคาแพงและทำมาแพงนั้นสวยแค่ไหนก็ไปดูการบรรยายด้วย ถ้าใครสนใจเรื่องผ้าไหมหรือว่าชอบชิ้นไหนก็สามารถแคปภาพมาให้ทรายด้วยนะคะเพื่อนๆทรายก็จะไปเจาะหาข้อมูลแล้วก็อาจจะนำมาให้จะนำมาเสนอราคาให้ค่ะ เพราะว่าคนเรานั้นก็การชอบก็ไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้ทรายก็จะเสนอหลายหลากให้เพื่อนๆได้ดู เดี๋ยวคลิปต่อไปทรายก็จะเสนอ เป็นชิ้นๆราคาด้วย ตอนนี้ก็อยากให้มาชมความงามนะคะว่า เป็นอย่างไรลักษณะการขาย ขายที่ไหน ราคาเท่าไหร่ สีสันเป็นยังไง มีเยอะแค่ไหนก็มาดูกันนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ไหมจุลนั้นเป็นตัวนอน ส่วนไหมบ้านนั้นจะเป็นตัวพุ่งยืนเพื่อที่จะได้มีความหนาเกิดขึ้น และก็อาจจะได้ผสมผสานทั้งสองอย่างให้เกิดความสวยงามนะคะเพื่อนๆสำหรับลายตัวนี้สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆก็ไปฟังรายละเอียดด้วยนะคะ แต่ถามมาแล้วราคาก็หลักหมื่นนะคะ ราคา 15,000 นะคะเพื่อนๆใครสนใจก็สามารถคุยและก็ลดลงได้เล็กน้อยแน่นอนค่ะ ไปฟังรายละเอียดนะคะ
คือจะชื่อลายเหรียญทองนะคะ
ลายเหรียญทองกีตะกอ
ลายเหรียญ อันนี้6ตะกอทอยกดอก ลายลูกแก้วค่ะ ลายลูกแก้ว6 ตะกอทอยกดอก
ลายลูกแก้ว
แต่มัดหมี่เขาชื่อลายเหรียญทองนะคะ
อ๋อ
เป็นงานสมปักปูมงานโบราณ
อือฮึ
งานโบราณ4 เม็ดค่ะ
4 เม็ด
เป็นงานตีกรอบ มีหน้านาง2ชั้นนะคะ หน้านางไมโพ หน้านางกำลังฮิตมากสวยมากค่ะ เฉพาะหน้านางก็คุณก็คุ้มแล้ว100
อืม
กว่าลำแล้วค่ะ
อือฮึ
แล้วทำ4 เม็ดไม่มีด่างเลยนะคะเป็นไหมบ้านด้วย
อ๋อ4เม็ดใช่ไหมคะ
ค่ะ4 เม็ดนะคะไหมบ้านด้วย
ไหมบ้าน ทั้งพุ่งทั้งยืน
ค่ะ สวยมาก
สวย
ทอแน่นหนานะคะแล้วสีแบบสวยมาก สตาฟสีแบบเรียบร้อยค่ะไม่มีสีตกนะคะ
อือฮึ
แสกริมแสกอะไรให้พร้อมใช้เลยค่ะ ค่ะอันนี้อีกหนึ่งลายนะคะ ที่มีความโดดเด่นไม่แพ้ลายอื่นค่ะเรียกลายหลงเจียนนี่ก็ลายโบราณเหมือนกันนะคะ ค่ะแล้วก็มี หน้านางสองชั้นเหมือนกันค่ะ มาจากตระกูลตรงนั้นแหละค่ะ มาจากที่เดียวค่ะหมู่บ้านเดียวนะคะ4 เม็ดเหมือนกันค่ะชื่อลายหลวงเจียนะคะ
หลวงเจีย
หลวงเจียหรือดอกลำดวนค่ะเรียกได้2 อย่างเป็นงานตีกรอบเหมือนกันนะคะเขาจะตีกรอบ
อ๋อ
ค่ะจะตีกรอบข้างล่างนะคะก็จะเป็นอันนี้จะเป็นลายกนกค่ะและนี่จะเป็นทะเลวนนะคะแล้วข้างๆสีขาวนี่คือสัญลักษณ์ของเขาที่จะตีกรอบเป็นงานตีกรอบเป็นงานชั้นครูเลยนะคะ อันนี้ก็2 เดือนออกมาครั้งหนึ่งเหมือนกันค่ะ
อือหือ
อันนี้อาบน้ำยาแล้วนะคะ อาบน้ำยาทำผ้านิ่มแล้วค่ะแสกริมนะคะ ค่ะ6 ตะกอทอยกดอกค่ะเขาจะมานูนแบบสวยมากนะคะและมีความเป็นโบราณค่ะ มีความเป็นโบราณมากค่ะ ค่ะ
สวยจริงๆเหมือนทองเลย
สนใจก็ทักได้นะคะค่ะ ค่ะนี่ก็เหมือนกันนะคะการใช้งานค่ะจงกระเบนกับ นุ่งชายพกหน้านางแล้วก็ตัดราตรียาวนะคะสวยมากอลังการมากเลยนะคะหรือว่าพันร่างธรรมดาในรูปแบบแนวแฟชั่นก็ได้
แล้ว
ค่ะ
งามจริงๆนะคะปราณีตมากนะคะเพื่อนๆโอ้ยสวยมากๆค่ะไปชมต่อนะคะอดไม่ไหวที่จะชมค่ะสวยจริงๆ
เป็นลายพนมเปญอันนี้เราหยิบยืมลายจากประเทศเพื่อนบ้านกัมพูชามาเห็นเขาสวยเราไปเที่ยวก็เลยเอบเกะลายมานะคะ
อ๋อ อือฮึความสามารถ
แต่ว่าเขาคงไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะเราก็ต่อยอดนะคะต่อยอดผ้าไหมกันด้วยหลากหลายลาย104,000ลายให้เลือกค่ะนี่ก็เหมือนกันค่ะงานชั้นครูเหมือนกันค่ะ อันนี้ลาย หน้านางเขาจะแตกต่างกันจาก
คล้ายๆเขมรนะอันนี้เนาะ
ที่ ค่ะค่ะเขมรแท้ๆเลยกัมพูชาแท้ๆ4 เม็ดเหมือนกันสวมปักปูค่ะ นี่ก็ลายกนกเหมือนกันนะคะเชิงก็กนกค่ะแล้วนี่ก็ทะเลวนนะคะ ค่ะมีตัวสังวาลขึ้นไปค่ะ ค่ะแล้วเชิงสองด้านนี้เหมือนกันนะคะเขาจะทำเหมือนกันคุณเวลาคุณรีบเร่งคุณจะสะบัดใส่สองด้านเลย ได้สองด้านคุณไม่ต้องดูว่าอันนี้หัวลงล่างหรือ
อือฮึ อ๋อได้สองด้าน
หัวลงท้ายลงล่าง
แบบนี้มันเขาเรียกกี่ตะกอคะ
อันนี้6 ตะโกโทยกดอกเหมือนกัน
หกตะกอ อ๋อ
อันนี้เป็นลายพริกไทยนะคะ นี่เป็นลายพริกไทยค่ะแตกต่างกัน
อื ม
แตกต่างกัน จากลายแล้วแต่คนชอบนะคะ อันนี้เขายกดอกเหมือนกันนะคะ เป็นงานยกดอกค่ะ เป็นงานยกดอก สวยมากนะคะ ถ้าดูใกล้ๆก็จะมีมิติค่ะ
ใช่
ค่ะ ชิ้นงานทุกชิ้นงานก็จะมีมิติเป็นอัตลักษณ์หรือเอกลักษณ์เป็นของเขาเลย
อือฮึ
สวยมากๆนะคะ4 เมตร
4 เมตร
ค่ะ4 เมตรค่ะ ราคาเดียวกันเลยค่ะ
โอเค
ค่ะ
โอเค
อันนี้3ตะกอนะคะ พื้นเรียบบางคน
สามตะกอ
ก็ไม่ชอบยกดอก อันนี้ราคาจะลดหลั่นมาหน่อย ค่ะ ค่ะ อันนี้4 เม็ดนะคะ อันนี้ราคาน่ากี่เลย
อือฮึ
ราคาอยู่ที่4 เม็ดค่ะ มีหน้านางเหมือนกันค่ะ แต่พื้นเรียบนะคะ เป็นงานตีกรอบเหมือนกัน เชิงบนล่างเป็นลายกนกค่ะ นี้เขาเรียกมัดหมี่
4 เมตรใช่ไหม
ค่ะ
สามตะกอ
3ตะกอพื้นเรียบค่ะ
พื้นเรียบ
ร้อยนี่ลายโอ้ยนี่ อันลืมลาย <chuckles> นาค
อืม
หรือนาคเกี้ยวค่ะ
หน้าเกี้ยว
ค่ะนาคเกี้ยวค่ะ มีโคมตรงกลางหรือนาคล้อมโคมนะคะ เรียกได้2อย่าง ค่ะ สวยมากค่ะ เหมือนกันค่ะ การใช้ก็คือโจงกระเบนนะคะ โจงกระเบนแล้วนุ่งชายผูกหน้านางแล้วก็ตัดราตรียาว หรือพันร่างค่ะ พันร่างออกแนวแฟชั่นนะคะ
อือฮึ อ่ะต่ออีก <chuckles>
ค่ะนี่ก็เหมือนกันนะคะ
ตามยาวเลย อันนี้ลายอะไร
อันนี้ตะขอกลับค่ะ
ตะขอกลับ
ตะขอทองหรือตะขอทองนะคะ สมปักภูมิมีเชิญสองด้านนะคะ เชิญสองด้านค่ะประยุกต์ด้วยการมีหลากหลายลาย มารวมในหนึ่งเดียวนะคะ ค่ะ
4 เมตรใช่ไหมคะ
4 เมตรค่ะ
กี่ตะกอคะนี่
อันนี้3ตะกอพื้นเรียบเหมือนกันนะคะ
เป็นผ้าไหมพุ่ง
จะอันนี้นี่ไหมทองนะคะ
ไหมทองอ๋อ
ไหมทองค่ะไหมทอง พุ่งทองแล้วก็ยืนทองนะคะนี่
อ๋อไหมทองพุ่งทองเยอะ
ไหมทองนี่ไหมบ้านค่ะ
อ๋อไหมบ้านอ๋ออันนี้ไหมบ้านนี่ไหมทอง
ค่ะ ค่ะ
อ๋อไม่เหมือนกันใช่ไหม
ไม่เหมือนกัน
ไหมทองมัน
แต่ไหมเหมือนกัน
อ๋อไหมเหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาเคลือบทองป่ะหรือยังไง
ไม่ค่ะ เขาจะเป็นชื่อของแบรนด์นั้นๆค่ะเป็นชื่อของแบรนด์เจ้าของ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ที่ทำตรงนี้ แต่คือไหมแท้ละค่ะ
อ๋อไหมแท้
ไหมแท้ค่ะ มีแต่ไหมแท้ทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้เป็นดงไหม ค่ะ
อือฮึ
ค่ะอันนี้ดอกมะเขือค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรดอกมะเขือ
ค่ะลายดอกมะเขือนะคะ ลายดอกมะเขือ4 เม็ดเหมือนกันค่ะ
4 เม็ด
ผ้าปูมนะคะผ้าปูมถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ขึ้นดอกก็คือผ้าปูม
อ๋อ
ถ้าขึ้นดอกก็คือสมปักปูมค่ะ คุณลูกค้าเลือกก่อนนะคะพอดีออก YouTube ค่ะ ค่ะ
ให้เขาดู
ราคาอันเดียวกัน
อ่า
อันนี้เขาเรียกโคมแปดค่ะ โคมแปดนะคะผ้าปูมค่ะ มีเชิงสองด้าน
เชิงสองด้าน
ค่ะมีเชิงสองด้านแล้วก็มีหน้านางนะคะ เลยจากหน้านางก็เป็นพื้นสีแดงที่ balance กันนะคะ balance กัน earth tone ตรงนี้ก็คืออันเดียวกัน ค่ะ กลมกลืนกันมากค่ะ ต่อไปก็เป็นงานขึ้นดอกนะคะ ตรงนี้เป็นสิริมงคลนะคะถ้าใครได้ไป
อืม
<laughs> มีช้างม้าปราสาท
อ๋อปราสาท
ค่ะและฉัตรค่ะ มีช้างมีม้ามีปราสาทค่ะแล้วก็มีร่มฉัตรค่ะ
พรหมฉัตร
ครบเซตในผืนเดียว ครบเซตในผืนเดียวค่ะ
อันนี้กีตะกอ
อันนี้ อันนี้นะคะ อันนี้หกตะโกนะคะ
อ๋อ
หกตะโกทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะนี่ก็เหมือนกัน
ตัวนั้นล่ะหกตะกอ
เหมือนกันค่ะ อันนี้5ตะโกค่ะ
ห้าตะกอ
ค่ะ นี่5 ตะโก
สีธรรมชาติใช่ไหมตัวนั้น
อันนี้สีธรรมชาติค่ะ
อ๋อ
อันนี้สีครั่งน้ำสามค่ะเจือจางจะเป็นพาสเทลนะคะ
อืม
สีอ่อนๆเลยนะคะ
ยาวกี่เมตรคะ
อันนี้ยาว2 เมตรมีชายขลุ่ยมีหน้านางหน้านางเขา13 เซนนะคะหน้านาง
อ๋อ
13 เซนค่ะ
อันนี้ผ้าธรรมสีธรรมชาติ
นี่สีธรรมชาตินะคะ จากเปลือกสมอ
อ๋อ
ค่ะ ลายนาคีน้อยนะคะ สวยมากแล้วก็เหยียบเหาะนะคะ สีจากต้นยูคานะคะ
เขาเรียกลายอะไรแบบนั้น
สี อันนี้ เหมือนมะเขือเหมือนใบไม้ค่ะ ใบไม้ค่ะ
อ๋อกี่เมตรคะ
อันนี้2 เมตร 2 เมตร 20แล้วก็ใช้ขลุ่ย13 เซนนะคะใช้ขลุ่ยละเอียดยิบเลยค่ะ สวยมาก
สวยจริง
สวยทุกชิ้นนะคะเพราะร้านนี้เป็นงานคัดสรรแล้วก็เป็นตัวแทนของจังหวัดสุรินทร์ที่ออกทีวีกับท่านผู้ว่าค่ะเอารูปนี้ไปออกค่ะ
ๆอ๋ออือฮึ สวยจริงๆ
ผู้ว่าคนปัจจุบันนะคะ เสียดายรูปอยู่ในโทรศัพท์
อือฮึ
ไม่ได้เอา ชมก่อนนะคะสวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะ ช่วยเปิดบิลหน่อยนะคะ ถ้าจะเอาไปขายต่อต้องเอาแบบ แรงๆเลย
ใช่
ถ้าจะเอากระเจะกระโจะเอาอย่าเล่นเลยค่ะนี่คือ พูดให้พวกเราได้คิดกันว่าการจะลงทุนมันต้องได้ทุนมาเพราะฉะนั้นการจะได้ทุนมาคือเราต้องใจถึงหน่อยนึง
กี่ตะกอแบบนี้
สามตะกอนะคะสามตะกอพื้นเรียบ
สามตะกอพื้นเรียบ ไหมบ้านใช่ไหม
ขายได้ค่ะ
ทั้งพุ่งทั้งยืน
สวยๆเลยจ้า ชอบหลักไหนดึงได้นะคะ 45ยังเหลือนะคะ45945ค่ะ
มันไม่เปิดบินเลย
อันนี้หนาเตอะเลยอันนี้ ไหมบ้านใช่ไหมคะ
ใหม่บ้านค่ะ
ชื่ออะไรแบบนี้
ลายกระหนกค่ะ
ลายกระหนก กีตะกอหนาจน
อันนี้สามตะกอจ้ะ
ไหมบ้านทั้งหมดเลย
จ้าไหมบ้านค่ะ เอาต้องเยอะ
อือฮึ เมื่อกี้อะไร อันนี้อะไรนะ
โคมเป็ดค่ะ
โคมแปด
โคมเป็ด
โคมแปด กี่ตะกอคะ
อันนี้สามตะกอพื้นเรียบ
สามตะกอพื้นเรียบ
แต่เขาแซมด้วยหางกระรอก กระนิ้ว
อ๋อกระนิ้วอ๋อ
เขาใช้ตีเกลียวสองเส้นนะคะ ถ้ามือไม่ถึงก็เกลียวนี้ก็จะเป็นตะปุ่มตะปำไม่สวยเนี่ยมือถึงค่ะนี่กระนิ้วจ้ะแซมเนี่ย
อือฮึ อืม โคมแปด
จะ
คีน้อย หกตะกอบ่
ใช่ค่ะสามตะกอพื้นเรียบ
สามตะกอ โชว์
จ้ะ แล้วต่อไหม แม่ยั่วปุ้งมั้งเต๋อ
ยังคง แต่ห้องเอยตาอันนี้เกิดตรงจาก
แต่นี่มันมองค่ะเขียนอันเดิม
แล้วเบอร์น่ะแฟดอะไรนะต้องใช้เบอร์โทร
ออกงานบ่อย
ด้วย คือการเบอร์โทรนะ ถามได้จ้า ถ้าไปรษณีย์ไม่ต้อง แต่ถ้า
ถ้าเราส่งของอะไรต้อง
พวกแฟดพวกอะไรอะเบอร์โทรเน้นที่เบอร์โทร
ใช้เบอร์โทรลงไปด้วย
นี่แกก็เลยใส่เบอร์โทรป้าตาลงไป เขาก็โทรไปหาพี่ตา ให้ผมไปส่งของตรงไหนอยู่ร้านค้าไปรษณีย์